เลนโคตรจะใสเลยนะครับพี่ๆ เส้นเลนก็ดำเข้มคมมากๆนะครับ มองง่ายสุดๆไปเลยนะครับ ระยะตรงนู้นก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับผมโดยประมาณ เลนใสมากนะครับ ภาษาชาวบ้านนี่เขาเรียกว่าสายตาแตกเลยนะพี่ เห็นยอดยอดเสาไฟตรงนู้นไหมครับ ตรงนู้นเลยนะครับพี่ๆ ส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆ นี่ครับผม VORTEX CROSSFIRE นะครับ สี่ขีดสองคูณสี่สิบ AO นะครับ ตัวนี้จะมีปรับหลาหน้านะครับผม นะแล้วก็เป็นเลนส้มเลนแดงนะเขาเรียกว่าเลนแดงนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะพี่นะ เป็นเลน polarize นะครับ ช่วยในการตัดแสงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่ๆ สุดยอดไปเลยนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้ ตัวจริงสวยงามมากนะครับ นี่ โคตรสวยเลยนะพี่นะ มีปรับหลาหน้าด้วย เลนใสจัดนะครับ แล้วก็เส้นเลนมองง่ายมาก นี่นะครับผม ระยะใช้งานเจ้ากล้องตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ ห้า เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรโดยประมาณนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม วันนี้นะครับผมจะเอากล้องสายล่าระยะไกลนะพี่นะ ของค่าย VORTEX นะครับ นี่ VORTEX นะครับ CROSSFIRE สี่ขีดสิบสองคูณสี่สิบ นะครับ ตัวนี้ AO นะ AO ก็คือมีปรับหลาหน้านะพี่นะ ตัวนี้จะมีปรับหลาหน้านะครับ นี่ สุดยอดเลยนะตัวนี้นะพี่นะ เส้นเล็งโคตรเข้มนะเข้มดำคมบาดตาบาดใจเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมรีวิวของแถมให้ฟังก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับ ของแถมเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ สมุดคู่มือนะครับ นี่การใช้นะครับ แล้วก็สมุดอธิบายเส้นเล็งนะครับ จุดตกจุดอะไรก็จะอยู่ในสองเล่มนี้นะครับ มีแถมให้สองเล่มนะครับ แล้วก็ฝาครอบเลนนะครับ เป็นแบบยางยืดนะพี่นะ ครอบหน้าครอบหลังได้เลยนะครับพี่ผ้าเช็ดเลนนะครับ อันนี้เป็นผ้าเช็ดเลนอย่างดีผืนใหญ่นะครับ หนานุ่มมากนะพี่นะ ผมไม่ได้กางให้ดูนะ แต่ว่าเช็ดได้ทั้งกล้องเลยนะพี่นะ ผ้าเช็ดเลนตัวนี้นะครับ แล้วก็ท่อบังแสงนะครับ ท่อบังแสงนี้ยาวมากนะครับ นี่ ใครที่แบบชอบต่อกล้องนะพี่นะ เอาไปต่อกล้องให้ยาวขึ้นใครชอบนะครับ ส่วนใครไม่ถนัดก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วก็มีขาจับนะครับพี่ ขาจับตัวนี้ก็จะเป็นกล้องคอท่อยี่สิบห้ามิล ก็จะแถมเป็นขาจับคอท่อยี่สิบห้ามิลนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหน ราง สิบเอ็ด หรือว่าราง ยี่สิบ มิลก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ มีให้เลือกสองขนาดนะครับพี่นะ แล้วก็ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ไฟฉายคาดหัว ของแถมครบชุดแบบนี้เป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะพี่นะ ไม่ต้องซื้อขาหรือซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะ ซื้อไปติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับพี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ใช้งานง่ายนะพี่นะ พี่ๆสายล่านะ ใช้งานง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นหมุนซูมนะพี่นะ ระยะซูมก็ สี่ถึงสิบสอง เท่านะครับ นี่ สี่ถึงสิบสอง เท่าระยะใช้งานก็ประมาณ ห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ โดยประมาณนะ มีปรับหลาหน้าช่วยนะครับผมตัวนี้นะ ช่วยในการเพิ่มความชัดเจนระยะไกลนะครับ นี่ ระยะปรับหลาก็เริ่มต้นที่ สิบ หลานะครับ จนถึง สองร้อย หลานะครับ แล้วก็ไป Infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นี่ โลโก้แบรนด์ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นระบบปรับในนะพี่นะ ตัวนี้เปิดฝาออกมาปรับนะครับ เป็นระบบปรับในนะครับ สเกลละเอียดอยู่นะครับ นี่ตัวนี้เห็นไหม ใช้เหรียญบาทหรืออะไรหมุนก็ได้นะพี่นะ นะครับ ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับพี่ๆนะ ปรับขึ้นลงปรับซ้ายขวาเป็นปรับในนะครับ นี่ ปรับขึ้นลงปรับซ้ายขวาเป็นปรับในนะครับ นี่โลโก้ชัดเจนนะครับพี่ นี่นะครับ ก็ปรับเสร็จแล้วอย่าลืมปิดฝานะพี่นะ เอาให้เข้าล็อกนะครับ อย่าให้มันปีนเกลียวนะพี่นะ เดี๋ยวเวลาเราใช้งานเดี๋ยวมันหล่นมันไม่มีฝาขายแยกนะครับ แล้วก็มีปรับตาหลังนะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ปรับตาหลัง นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่มีปัญหาทางสายตานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงไหน ตัวนี้เป็นเลนแดงนะครับ เลน polarize นะครับ ตัดแสงเห็นไหมครับ ตัวนี้จะตัดแสงอัตโนมัติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะพี่นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเห็นไหมครับ นี่เลน polarize ตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้นะ สมราคาสมชื่อเลยนะครับผม VORTEX CROSSFIRE สี่สิบสองคูณสี่สิบ นะครับผมตัวนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็นี่เลยครับพี่ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook นะครับ เพจเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ครบๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ติดต่อมาได้เลยครับผมนะ นี่ หรือถ้าใครมองไม่ถนัด เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ด้านล่างนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าอุ้ยแอด ไอ ดี ไลน์ ผมไม่ขึ้น พี่ๆสามารถเอาเบอร์ผมแอดมาได้เลยนะพี่นะ ขึ้นเหมือนกัน หรือไม่โทรมาเลยชัวร์ๆเลยนะพี่นะ รับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่นะ ยกเว้นตอนหลับนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับนะครับพี่ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับเจ้ากล้อง VORTEX CROSSFIRE นะครับ สี่สิบสองคูณสี่สิบ ตัวนี้ไว้ในดวงใจพี่ๆด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับพี่ๆ ขอบพระคุณมากๆครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ